แกรนด์สุรินทร์ชุด Amazing Elephant Thailand มหัศจรรย์คชสารไทยแลนด์ ช้าง สัตว์มงคลคู่ชาติไทยแต่โบราณ และเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์แห่งอำนาจบารมี ความอุดมสมบูรณ์ จึงควรแก่การอนุรักษ์ไว้ให้คงอยู่คู่ประเทศไทยสืบไป ส่วนประกอบหลักของการรังสรรค์ชุดคือเม็ดปะเกือมเงิน วัสดุอันทรงคุณค่า สินค้าโอท็อปเลื่องชื่อของสุรินทร์เรียงร้อยอย่างซับซ้อนวิจิตรและผ้าไหมโฮราชินีมัดหมี่ลายโบราณ อันทรงคุณค่าของจังหวัดสุรินทร์ ออกแบบโดย นายณัชมนทรมณีรัตน์ตัดเย็บโดยห้องเสื้อณัชมนทร